สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาลุย นะครับ เช็คคอมพิวเตอร์นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้นะครับฮาร์ดดิสก์ที่เราเสียบเข้าไปแล้วมันหาไม่เจอนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็จะมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้ บันทึกวิดีโอให้คุณผู้ชมดูสดๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องไล่ก่อนนะครับที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เป็น i นะครับ i ขอห้านะครับ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Boot Windows นะครับ นะครับ เป็น เอส เอส ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ แล้วก็จะมีฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งก้อนสำรองข้อมูลนะครับ เป็นสองเทนะครับ แล้วก็จะมีฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งก้อนนะครับ คือ ห้าร้อย ห้าร้อย กิกนะครับ แต่ตัวนี้มันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ มันเกิดปัญหาจากอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ทำงานนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ทำงานไม่ว่าจะเป็นการแต่งภาพนะครับ การตัดต่อวิดีโอ นะครับ แล้วก็ใช้งานอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ผมเจอปัญหาครับ คือผมเสียบนะครับ เสียบไอ้ตัว ฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วนะครับ มันมองหาไม่เจอนะครับ มันจะเป็นปัญหาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอ คอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยนะครับ เราไปดูที่ My Com นะครับ เนี่ยนะครับ มันเจอแต่ได ได E นะครับ อ่ะนะครับ มาต่อนะครับ ตัวนี้คือนะครับ ผมจะเชื่อมต่อนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับห้าร้อยกิกของ ดับเบิลยู ดี เข้าไปนะครับ และก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ มันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเสียบสายขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็ลองไปตั้งค่าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ หลักๆของการที่นะครับใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ และก็มองไม่เห็นนะครับ ก็หนึ่งนะครับ เราก็ หลักๆเลยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากแหล่งแหล่งจ่ายไฟตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แหล่งจ่ายไฟตรงนี้ นะครับ ซึ่งแหล่งจ่ายไฟของเครื่องผมนะครับ ของตัวนี้ นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์นะครับ ก็จะเป็นขานะครับ ซึ่งแบกแบกรับนะฮะน้ำหนักของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ในตัวนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ กระจายให้กับเมมบอร์ด นะครับ เมมบอร์ดนะครับ อยู่ด้านด้านล่างนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เมมบอร์ดนะครับ อ่าแล้วก็จะวิ่งไปที่ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นกลไกของ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนสมองของมนุษย์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวสั่งงาน ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Input แล้วก็ Output นะครับ ตัวนี้ของผมใช้อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า กิกนะครับ ไอ ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดจอนะครับ นี่ครับ การ์ดจอ แล้วก็มาเป็น ตัว boot Windows นะครับ ผมใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับ ซึ่งจะมีความเร็วกว่า ฮาร์ดดิสก์ปกติอยู่สามเท่านะครับ แล้วก็จะมีหน่วยความจำสำรองนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับสองเทนะครับ ซึ่งมันไม่เพียงพอนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับเรื่องหน่วยความจำนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้เรื่องของการเก็บไฟล์ภาพนะครับไฟล์ภาพแต่ละไฟล์นะครับ ก็จะเป็น ไฟล์ JPEG แล้วก็ไฟล์ RAW นะครับ ซึ่งมันจะมีความจำที่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดภาพเนี่ยมัน มันจะเยอะนะครับ ผมต้องเสริมขึ้นมาอีก ผมจะลองเสริมไอ้ตัวนี้นะครับ แต่มัน มันยังหาไม่เจอนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาของเราที่ต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูเนาะนะครับ ว่าเราจะต่อยังไงนะครับอ่าลืมไปนะครับแรมของผม ยี่สิบ กิกนะครับ ใช้ในการตัดต่อรูป แล้วก็ตัดต่อวิดีโอก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลอง อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมลองมาตรวจดูนะครับ ผมลองมา รื้อแล้วก็ติดตั้ง แก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันนะครับ มันจะได้ไหม นะครับ มา ลองดูเนาะนะครับ ผมจะลองเสียบซ็อกเก็ตขึ้นตัวใหม่นะครับ มันต้องไปตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายซ็อกเก็ต นะครับ ก็มีส่วนนะครับ บางทีก็เป็นกับสาย นะครับ บางทีก็เป็นกับเครื่อง บางทีก็เป็นกับโปรแกรมนะครับ มีหลายๆส่วน นะครับ เป็นสายเนาะ สาย Data นะครับ ตัวถ่ายโอนข้อมูลนะตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ตัวเป็นตัวหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงไฟนะครับ ซึ่งมันเชื่อมกับ เอส เอส ดี มันน่าจะมาเนาะนะครับ เสียบเข้าไปอีกรอบครับ เสียบเข้าไปอีกรอบนะฮะ ตัวนี้ก็เสียบ เสียบเข้าไปด้านล่างก่อนนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้นะครับ ปัญหาหลักๆเลยเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอแนะนำนะครับ ให้ไปซื้อ docking นะครับ มา มาใส่นะครับ ตัวนี้มันจะเสียบยากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าถามว่าให้ไปเปลี่ยนนะครับ ตัว เอ่อ แหล่งจ่ายไฟนะครับ ผมคงไม่ไปเปลี่ยน <laughs> นะครับ เพราะว่ายัง ถ้า ถ้าให้ผมเปลี่ยน อ่า แหล่งจ่ายไฟผมจะยอมซื้อเครื่องใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็เอาไว้เชื่อมต่อกับ หน่วยความจำภายนอกเอาเนาะนะครับ ซื้อ docking มาแปลงเอา น่าจะดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็จะมีผลกระทบกับเมมบอร์ด แล้วก็พวก ซี พี ยู พวกอะไรด้วยนะครับ เสียบยากนิดนึงเนาะ ห้าร้อยกิกครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ผมเสียบด้านล่างเสร็จแล้ว เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปัญหานี้มันเกิดขึ้น ถือว่าเกิดขึ้น เกิดขึ้นบ่อยนะครับ กับ ช่างคอมนะฮะ หลายๆท่านนะครับ ที่ประสบผล ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะฮะ ตัวระบายความร้อนเนี่ย จุดเด่นของผมเลย เพราะว่าเราทำงานหนักๆเนี่ย ซี พี ยู นี่ไม่ต้องห่วงครับ ร้อนแน่นอน ไปไม่เข้าอีก มาครับ มาลองกันครับ ทำงานนะฮะ เครื่องเริ่มบูตแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น docking นะครับ ตัวนี้ผมจะยังไม่ใช้นะครับ ผมจะเสียบปลั๊กรอไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี ผมจะยังไม่ใช้นะครับ บูตเข้า Windows เลยนะครับ เป็น เอส เอส ดี ครับ ความเร็วไม่ต้องห่วงครับ จับเวลาได้เลยนะครับ จะบูต Windows เร็วที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้ นะฮะ น่า แป๊บเดียวนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ เดี๋ยวตั้งกล้องนิ่งๆก่อนนะครับ ที่ My Computer นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอ รอสักครู่นะครับ ยังไม่เจอเนาะ ตัวนี้มันจะขึ้นมาแค่ ได E แล้วก็ได C นะครับ ตัวนี้จะเป็น ของ เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ หน่วยความจำภายนอกที่ผมบอกนะครับ สอง เท นะครับ แต่ตัว ห้าร้อย เนี่ย ที่ผมเสริมขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันยังไม่เจอ มันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ เท่าๆที่ผม เล็งๆก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ แหล่งจ่ายไฟไม่พอนะครับ หลักๆเลยนะครับ แล้วก็สองก็เป็นตัวฮาร์ดดิสก์มีปัญหานะครับ วิธีการตั้งค่านะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาเหมือนผมนะครับ เข้าไปที่ My Computer นะครับ แล้วก็ไปที่ Manage นะฮะตรงนี้คลิกขวานะครับที่ My Com นะครับ ไปที่ Manage ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับมันจะบอก ในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ แล้วเขาก็เลื่อนลงมาที่ Disk Manage อ่า Management นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป มันจะขึ้นขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นบอกว่าตัวนี้จะเป็นได E ตัวนี้จะเป็นสองเทนะครับ แล้วก็จะเป็นได C คือ อะไรฮะ คือ นั่นแหละฮะ ตัวห้าร้อยกิกที่ผมเสียเข้าไปนะครับ สรุปว่าไม่เจอ ไม่เจอห้าร้อยกิก คือหนึ่งมันยังมันยังไม่เข้าไปในระบบ ของเครื่องคอมพิวเตอร์สองคือฮาร์ดดิสก์พัง อ่ะเราลองมาเสียบตัวเชื่อมครับตัวนี้มันก็หาไม่เจอเนาะเราลองมาเสียบตัวเชื่อม เสียบเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ ถ้ามันขึ้นแสดงว่าเป็นที่แหล่งจ่ายไฟของ ของไอ้เครื่องนั้นนะครับ อืมครับ refresh ก่อนนะครับ ไมคอมครับขึ้นไหมครับนี่ขึ้นมาแล้วครับ แสดงว่านะครับเป็นที่แหล่งจ่ายไฟของ ตัวเครื่อง นะฮะเป็นที่แหล่งจ่ายไฟของตัวเครื่องนั้นนะครับ ไม่พอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราเช็ค เพิ่มเติมได้จากตัวนี้นะครับคลิกขวา อ่า manage นะครับ แล้วก็ไปที่ disk manage ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ หน่วยความจำนะครับได้ E ได้ C แล้วก็ได้ได้ J นะครับตรงนี้ ซึ่งเป็นหน่วยความจำภายนอกนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้คือก้อนนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมี หม้อแปลงนะครับที่เราเสียบนะครับอยู่เนี่ยหม้อแปลงของ ของ docking ตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวนั้นอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาจากตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะนะฮะ หลักๆเลยนะครับสรุปก็คือเป็นที่แหล่งจ่ายไฟตัวนี้นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ไม่เพียงพอกับฮาร์ดดิสก์นะฮะ สามก้อนนะครับต้องเป็น อย่างต่ำเลยหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยวัตต์นะครับ มันถึงจะเพียงพอนะครับกับ ฮาร์ดดิสก์หลายๆก้อนนะครับสรุปว่าหนึ่งต้องซื้อใหม่สองต้องซื้อ docking ตัวนี้ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ นำไปปรับใช้นะครับกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะฝากติดตามช่อง YouTube G-P Channel นะครับเพจ G-P Channel นะครับเอาไว้จะเจอกัน ในคลิปต่อไปเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ